เออสิ่งที่คาดหวังนะคะก็คืออยากรู้ concept ของการทำอสังหาริมทรัพย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าเอ่อ concept การมองภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์โดยคร่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้าตัวหนูนะคะคือเหมือนที่บ้านทำอสังหาอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีการคาดหวังว่าอยากจะ improve กันในส่วนแบบความรู้ที่เราไม่รู้จักในส่วนของอสังหาแบบเยอะๆไม่ว่าจะเป็นแบบการเก็งที่ดินหรือในการแบบเลือกลงทุนแล้วก็จะเป็นในส่วนของแบบการจะทำยังไงให้แบบเหมือนที่เราแบบมีคุณค่ามากที่สุดมี value ในการจะแบบจะทำมากที่สุดค่ะ
อยากได้เรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับด้านอสังหาค่ะพอดีหนูก็สนใจในเรื่องอสังหาเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีพื้นฐานอะไรเลย
ก็คาดหวังว่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับอสังหาแบบภาพรวมรวมๆนะครับว่าการเข้ามาสู่ตลาดเนี่ยมันต้องแบบรู้อะไรบ้างเราควรต้องดูอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับคาดหวังแบบคร่าวๆรวมๆมากกว่า
โอ้ได้เยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมุมมองในการลงทุนเกณฑ์การลงทุนภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็วิธีการมองต่างๆแบบว่า base ตามว่าข้อมูลไหนควรมาประกอบในการที่เราจะตัดสินใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้เห็นมุมมองใหม่ๆในการลงทุนสำหรับอสังหาริมทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะคะได้มองว่าแบบจริงๆบางที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นแบบ เรื่องอะไรคะ bad building หรือแบบเป็น bad land อะไรเงี้ยค่ะแต่คือจริงๆเราอาจจะแค่แบบเรามองมันผิดไปเราอาจจะสามารถแบบทำผลประโยชน์ผลกำไรให้กับมันได้ก็อาจจะไปพัฒนากับที่ดินในส่วนของที่บ้านค่ะให้แบบสามารถใช้ได้มากยิ่งขึ้น
เข้าคลาสนี้แล้วก็รู้สึกว่าได้พื้นฐานได้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะจากพี่เม้งค่อนข้างเยอะเลยค่ะแล้วก็อาจจะได้แบบว่าประสบการณ์แล้วก็ความรู้จากเพื่อนๆที่แชร์ในคลาสด้วยค่ะ
ก็ได้เยอะเลยครับสิ่งที่เราคาดหวังนะตอนแรกว่าเราอยากจะรู้ feel ขอบเขตของเอ่อวงการนี้ทั้งหมดเราก็ได้รู้แล้วเราก็ได้รู้วิธีดูคร่าวๆของอสังหาแต่ละชนิดด้วยครับว่าอันไหนควรทำยังไงแล้วก็อสังหาแต่ละประเภทเนี่ยก็มีความแตกต่างกันแล้วก็วิธีที่เราจะทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเพื่อจะลงทุนต่อเนี่ยเราก็ได้รู้ในคลาสนี้เลยครับประทับใจมากตรงนี้